สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตถั่วฝักยาวกับแตงกวานะคะ แตงกวาออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเป็นแถวอีกแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ เรียงเป็นแถวนู่นนะมีแต่ลูกทั้งนั้นเลย ลูกดกอีกแล้วรอบนี้ค่ะ แต่คือหน้าแล้งเนาะ เนี่ยเนี่ย <laughs> มีแต่ลูกทั้งนั้นเลยดู ลูกเป็นแถวเลย เนี่ยค่ะ ออกมาก็มีแต่ลูกอะค่ะ โอ้ดกมากเลย แต่ยังเล็กอยู่ เนี่ย ตั้งแต่โคนนะมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกกำลังบานค่ะ โอ้ลูกเยอะ มีแต่ลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ จะได้กินอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ลูกเยอะค่ะ ลูกนี้โตหน่อยหนึ่งละ เนี่ยค่ะ แตงกวาลูกดกมากๆเลย แต่ลูกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังบาน ดอกกำลังบานค่ะ เนี่ยมีถึงยอดก็คือลูกทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ กำลังบาน นี่บานเมื่อวาน นี่ดอกโรยแล้ว ขอให้ติด <laughs> ขอให้ติดทั้งหมด ดอกกอง นู่นนะลูกกองกับดินก็มี โอ้ดอกลูกเยอะมากๆเลย ลูกดกจังเลย แตงกวา <laughs> ได้กินอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่โตหน่อยนึง เดี๋ยวพาไปดูถั่วฝักยาวค่ะ ข้างล่างนู่นก็แบ็คเมจิกนะคะเพื่อนๆ <laughs> กอใหญ่มากๆ สูงท่วมหัวชูมือเลยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มาก มีเลมอนด้วย ใหญ่ ทางโน้นคือถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สูงแล้วเหมือนกัน สูงขึ้นไปนู้นแล้ว ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ ออกดอกแล้ว แต่ก็คือหน้าแล้งเนาะ ต้องรดน้ำดีๆ ถ้าไม่รดน้ำดีๆ ก็ จะไม่ได้กินฝัก เนี่ยค่ะ ไปนู้น สูงแล้วค่ะเริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอมีฝักแล้วอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะเพื่อนๆลมก็แรงๆปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะช่วงนี้ผักแพงมากๆเลยผักอะไรก็แพงทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆปลูกกินเองเนี่ยค่ะดีที่สุดเลยปลอดสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆแตงกวาก็จะได้กินลูกแล้วเนี่ยแหละค่ะนี่ออกลูกแล้วติดลูกให้กินแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยลูกตั้งแต่โคน <laughs> เดี๋ยวรออัปเดตตอนเก็บลูกได้อีกครั้งนะคะเพื่อนๆปลูกกินเองค่ะปลอดสารพิษประหยัดค่ะออกดอกแล้วขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ